สวัสดี ใครมั้ง อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้มั้ง พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยนะ พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยนะเพื่อนเอ๋ย ถ้าเป็นเพื่อนก็พิมพ์คอมเมนต์ พ่องนะคะพ่องตายนะคะพ่องตุย วันนี้นะคะก็ เอ้ยอุตส่าห์มีคอมเก็บคอมไปแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นแชทปลอม กันนะคะ วันนี้มาเล่นแชทปลอม กันนะคะ ก็ แชทปลอมนะคะมีหลายคน เอออันนี้เหรอ เออ สาวโหลดอันนี้เหรอ อันนี้ใช่ไหม ก็เราบอกไปแล้วนะว่าเราแจก เกมใน YouTube ไปแล้วนะ ก็เราแจกไปแล้ว เดี๋ยวพาไปดูนะ คืออันนี้คือเราอยากบอกว่าเราแจกไปแล้วในคลิปที่แล้วอ่ะ เราแจกไปแล้ว ก็ ก็เป็นคลิปนี้นะคะ ก็คลิปที่มันมีชื่อว่าแจกเกมยาเดเละครับ เนี่ย ก็คือแจกแล้ว ก็คือเราแจกแล้ว ได้ยินไหมคะคุณอมณี ตั้งแต่หนึ่งเดือนที่แล้วเลยนะจะแจกเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่นะ ให้มาดูคลิปนี้แจกเกมยาเดเลและคำอธิบายใต้คลิป ก็คือ อามานีนะคะก็ เป็นนะเราขอปิด อันนี้แป๊บ นี่นะคะก็จะมีบอกว่า ลบเกมออกให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่เกมเดียว ลบเกมเยเดเลและดาวน์โหลดใหม่นะคะสำหรับคนที่โหลดมาปุ๊บแล้วมันเป็นตัวสีดำวิสวัสดีค่ะ คนดูคนที่สองนะคะ ใครก็ไม่รู้ ก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์เลยนะ ไม่รู้ว่ามันใช่ลิงก์จริงหรือเปล่านะทุกคนคืออันนี้ก็แบบ คนดูสองคนใครคะบอกชื่อด้วยนะคะ จะได้รู้จักกัน นี่นะ คุณแล้วคุณก็กดดาวน์โหลดเลย คุณก็กดดาวน์โหลดเลยแค่นี้ นะ แล้วคือแบบ มันง่ายนะเธอถ้าดาวน์โหลดเดี๋ยวมันง่าย ถ้าทุกคนฟังเราให้ดีๆนะ ถ้าสมมุติว่า ไลฟ์อ่ะมันปิดไปเลย ตอนที่เราพูดเนี่ย แปลว่ามันปิดของมันเองนะคะ อย่าหาว่าเรา แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออไม่อ่านนะไม่อะไรเลย อย่าหาว่าเราวันนี้นะเธอ อ๋อนาตาชา สองพี่น้องดูอะ ก็อย่าหาว่าเราวันนี้นะ ต่อไปนี้นะทุกคนเราก็มาเล่นยาเดเละนะ สวัสดี ค่ะแม่ไตเติ้ลสวัสดีจ้ะลูก ก็ แม่อาจจะเปิดอ่านไปครั้งคราวนะลูก ฮัลโหลค่ะ อันนี้น้องดูอยู่นะ อ๋อพี่อ่านอยู่ พี่อ่านอยู่ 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 ลูกอามานี น้องพิมพ์ภาษาไทยเป็นเหรอ บอดอะ แล้วหนู ไม่รู้จักเลย อ๋อ ใครอ่ะนาตาชาใช่ไหม แล้วก็ อามานีอ่ะก็บอกว่าไม่นะ ก็ใช่เนาะ เราไปเล่นกันดีกว่าค่ะ เปลี่ยนกกนแป๊บหนึ่ง ไม่เปลี่ยนดีกว่า ไปละ อือหือ คลิปนี้อย่าพูดคำหยาบนะ เพราะเรารู้อยู่นะว่าเราเอาไปลงไลฟ์สดแน่ก็คือแบบ โอ้เราลงแน่ โดนแน่ คลิปนี้ไลฟ์แค่ไม่กี่นาทีก็พอนะคะ เดี๋ยวก็ จะต้องนอนนะคะ ก็เพราะว่าพ่อบังคับให้นอนนะคะ เพราะว่าเราก็เพิ่งเล่นคอมจะได้เล่นแทนนั่นแหละทุกคน อ้าว คนดูศูนย์ เฮ้ย ทุกคนคะคนดูหายอะฮะ ก็แค่มาสอนโหลดนะคะ แล้วก็รีวิวเกมแค่นี้นะคะ ก็ ยาเดเรของแท้แท้เวอร์แท้จริงแท้ใจนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะกับน้องอายาโนะ อุ้ยใครมา เกือบใกล้จะเกือบปิดไลฟ์เลยดีนะ ดีนะเห็นคนดูพุ่งปีดเข้ามา เกือบปิดไลฟ์แล้วเกือบปิดไลฟ์แล้ว ไม่ ขอโทษด้วยคือเราเราแบบ ลืมก็ไม่รู้ หรือ ที่จะไม่รับว่าจะ ก็คือ ก็เกมเยเดเลยนะคะ ใครถามว่าความรู้สึกเวลาเล่นมันเล่นแล้วมันเป็นยังไงเหรอคะ อย่าไปตอบคนอื่นเขาว่าลื่นนะคะ แค่ตอบว่ามันกระตุกก็พอนะคะ เพราะตอนนี้มันก็กระตุกของจริงนะคะ เดี๋ยวทุกคนเราขอปิดไลฟ์เลยนะ เดี๋ยวค่อยมาดูไลฟ์หน้านะ บ๊ายบาย